สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้ก็มีเรื่องราวที่เห็นแล้วน่าประทับใจสุดๆ ระหว่างกองเชียร์ชาวไทยของเรากับนักตบสาวๆต่างชาติ คลิปนี้มากันที่บาลาดินจากตุรกีครับ บาลาดินเธอก็มีการเดินมาที่หน้าล็อตแล้วก็กดโทรศัพท์ หลังจากนั้นเธอก็หันมองชะเง้อเหมือนกับจะหาใครคนหนึ่ง แล้วไม่นานก็มีแฟนคลับชาวไทยคนหนึ่งเดินมาครับ เธอก็รีบวิ่งโผเข้าไปหาเลย เดาได้เลยครับว่าเธอก็น่าจะมีการกำลังรอ FC คนไทยท่านนี้ของเธอนั่นเองครับ น่ารักมากๆเลย เมื่อเธอเห็น FC คนไทยท่านนี้เดินมา เธอก็รีบเดินเข้าไปหาเลยครับ เป็นโมเมนต์ที่เห็นแล้วน่าประทับใจจริงๆครับ เธอใส่ใจ FC มากๆ FC ท่านนี้อาจจะมีการบอกว่าไปหาหลังจากจบเกมประมาณนั้นครับ ในที่สุดก็ได้เจอกัน น่ารักมากๆเลยครับ เป็นนักตบระดับโลกอีกคนหนึ่งที่เฟรนลี่มากๆจริงๆครับ